โอเคครับ ก็ อันนี้เดี๋ยวเรามา recap กันแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นการ recap นะครับว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการรีวิว code ไปในตัวเลยแล้วกันนะครับ คือว่า หลักการแรกก็คือว่าให้เราทำการคุยกันนะครับ เมื่อเราคุยกับทีมงานแล้วก็ผู้ที่ต้องการ ทำโปรแกรมเสร็จเนี่ย ให้เราออกแบบมาให้เป็น flowchart ให้ได้นะครับ จะถูกจะผิดไม่มีใครสนใจหรอกครับ ซึ่งเมื่อเราทำเสร็จเนี่ยเราจะได้ process ของมันว่างานของเราเนี่ย มันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับยกตัวอย่างเช่นนี้แบบง่ายสุดแบบไม่มีมาตรฐานไม่มีอะไรครับก็คือว่าหนึ่งก็คือสร้างหน้าฟอร์มขึ้นมา ฟอร์มนี้จะต้องส่ง request ออกไปเพื่อเซฟลงใน database ให้ได้นะครับ ซึ่งเว็บตอนนี้เราใช้เป็นแบบ web form นะครับ เราใช้ Laravel ในการทำเมื่อ ทำการเซฟลง database นะครับ ให้มันส่ง request ใหม่ออกไปนะครับ เพื่อให้มันทำการแสดง ผลของ ข้อมูลที่อยู่ใน database ทั้งหมดนะครับคือแสดงคนเข้าเรียนนะครับ หลักการที่ใช้มันก็จะมีการ ใช้เรื่อง database มีการเรื่องใช้ list view นะครับ มีการเรื่องทำ input form <coughs> เมื่อเราคุยกันเสร็จ นะ ให้เราทำการเดินไปคุยกับผู้ใช้ครับ ว่าผู้ใช้ต้องการหน้าตา interface ยังไง ให้เราทำการดีไซน์ครับ ซึ่งการดีไซน์จะต้องระบุ URL ตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าเราใช้ URL ตรงไหน ในการดีไซน์ นะครับ เห็นไหมฮะเห็น URL ข้างบนไหม นะครับ ในหน้ากากมันเนี่ยต้องการ component ตัวไหนบ้างครับ อย่างเช่น input form นะฮะ radio box นะครับ หรือปุ่ม button นะครับ ในการส่งฟอร์มไปนะครับ <coughs> ซึ่งใน Laravel จะต้องมีการส่งฟอร์มที่มันมีตัว CSRF ด้วยนะครับ ซ่อนไว้นะฮะในการส่งไป เมื่อส่งเสร็จนะครับเซฟลง database แล้วก็แสดงผลออกมา อันนี้คือสิ่งที่ควรจะทำกัน นะครับ เมื่อทำนี้เสร็จนะครับ ให้ทำการ setup ฮะ setup ตัว Laravel เรานะครับ ซึ่งผม setup ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันว่าเราจะไล่โค้ดยังไงนะ <coughs> หนึ่งนะฮะผมปิดนี้ไว้ก่อนเลยนะฮะหนึ่งที่ควรทำอย่างแรกก็คือไปที่ env ครับ นะฮะทำการชี้ database ให้เรียบร้อยฮะว่ามันอยู่ตรงไหน เนี่ย database เราไปสร้างไว้นะครับ วิธีการสร้างก็คือใช้ XAMPP ใช้เจ้า XAMPP สร้างขึ้นมานะฮะ เห็นไหม สร้างขึ้นมานะครับ เข้าตรงแอดมินตรงนี้นะครับ ก็ไปสร้าง database ขึ้นมานะฮะแล้วก็สร้าง table ขึ้นมา เพื่อเก็บข้อมูลนะครับ database ชื่อ check student นะฮะ table มี 2 ตัวคือ check เอาตัวเดียวก็พอครับ subject ยังไม่ต้องใช้ก็ได้ ตัวเช็คนะครับ ในตัวเช็คนี้จะมี structure ก็คือ มี ID ที่เป็นแบบ auto increment นะครับ <coughs> มี name นะครับ มี subject ID นะครับที่เราใช้นะฮะนี่เป็นแบบวาชา subject ID เป็นแบบ integer นะครับ โอเค เมื่อเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราสามารถที่จะเอาข้อมูลนะครับ กรอกเข้าไปได้ ลงในนี้นะฮะเราสามารถกรอกลงใน database ตรงๆก็ได้ครับ หรือเราจะสร้างฟอร์มที่เรากำลังสร้างต่อไปครับรีวิว code อันที่2ครับ ที่คุณต้องทำก็คือว่า <coughs> คุณต้องไปที่ route ครับ ไปที่ route ว่าใน route จะทำอะไรบ้างคือคุณไปที่ตัว route นะฮะ <coughs> แล้วก็ไปที่ตัวเว็บนะครับ ในนี้เรามีอยู่2 route นะครับ ผม import request ด้วยนะฮะ <coughs> จริงอาจจะไม่ต้อง report ก็ได้ import ก็ได้นะครับ ก็คือ 1 คือตัวแรกครับ ก็คือ route ตัวนี้นะฮะ ก็คือแค่โชว์ฟอร์มครับ ฟอร์มที่ว่าเช็ค อันที่2คือ route แบบ post นะครับ ที่ทำการ save database ใช้คำสั่ง insert นะฮะ db table insert นะครับ <coughs> request นี้จะส่งมาจากฟอร์มตัวนี้นะครับ ส่งมาจากฟอร์มที่สร้างชื่อว่าเช็คนะฮะ แล้วในฟอร์ม post ก็จะแสดงโชว์เช็คนะฮะ ถามว่า 2 ไฟล์นี้อยู่ไหนนะครับ อยู่ที่ resource ครับ 2 ไฟล์นี้อยู่ที่ resource นะฮะ เช่นไฟล์เช็คตัวนี้นะฮะ ไฟล์เช็คตัวนี้มีการ copy โครงสร้างของ Bootstrap มานะ ก็คือเนี่ยนะ ก็คุณก็ไป copy ในเว็บไซต์ได้ครับ copy โครงสร้างนี้จะพิมพ์ตามก็ได้ครับ พิมพ์ตามนี้ก็ได้ครับแต่น่าจะ copy มาน่าจะดีกว่านะ ก๊อปโครงสร้างมานะครับ ก๊อปโครงสร้างเสร็จนะครับ <coughs> ให้นักศึกษาทำการเรียกว่าทำการจัดการฟอร์มสร้างฟอร์มซะนะฮะสร้างฟอร์มขึ้นมาซะ <coughs> ฟอร์มเราก็จะมีหนึ่งมี name นะฮะนี้นะครับ มี name ตรงนี้นะฮะที่สองก็คือมี radio box นะครับ <coughs> ประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่ามีตรงไหนถูกตรงไหนผิด <coughs> ประมาณนี้ เห็นไหมอันนี้แยกกันนะฮะอันนี้คือ input text นะครับ อันนี้คือ radio 2 ตัวนะครับ radio box ตั้งชื่อนะครับ ต้องตั้งชื่อให้ตรงนะ ไม่งั้นมาส่งฟอร์มไม่ได้นะครับ เมื่อตั้งชื่อตรงนะครับ ให้สร้างปุ่ม submit ขึ้นมาตัวหนึ่งนะฮะ โดยใช้ button type submit นะครับในการทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าอย่าลืมใส่ตัว CSRF เข้าไปด้วยนะครับ พร้อมกับกำหนด method ของฟอร์มนี้ให้เป็น post ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการส่ง action นะฮะว่าให้มันไปทำงานที่ route ตัวไหนนะครับเราก็บอกว่าให้มันไป route ที่ชื่อว่า save check นะครับ ก็คือตัวนี้ route นี้ชื่อว่า save check เห็นไหมฮะมี method เป็น post แค่นี้เองนะครับ เราก็จะสามวิธีการรันนะฮะเราแก้แค่นี้เองนะครับ นี่แก้แค่เว็บแล้วก็แก้แค่วิวสองตัวนี้นะฮะสร้างขึ้นมา 2 ตัวเผื่อใครสนใจตัวนี้นะครับ ก็ลอง pause ดูได้นะครับ <coughs> นี่คือตัวแสดง user มาจากไหน user นี้ก็มาจากการ compact user ตรงนี้นะนี่ชื่อมันจะต้องตรงกันของตัวนี้ไม่มีดอลลาร์นะ อ่ะเวลารันนะครับ เราก็พิมพ์คำสั่งในการสร้างเซิร์ฟเวอร์มา โดยใช้ PHP ทั้งที่ใช้แบบ PHP artisan นะฮะ serve <coughs> มันก็ทำการรันไปที่พอร์ต 8,000 นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาเราก็จะได้ฟอร์มตัวนี้นะฮะ ถ้าเรากรอกข้อมูลเข้าไป เห็นไหมฮะเดี๋ยวเราดูนะครับว่ามันส่งไปที่ไหน เราต้อง inspect เนี่ยใน body ของเราเนี่ย ก็จะมี body หรอ container นะฮะ เห็นไหมฮะ จะมีฟอร์มเป็นแบบ post action ก็ไป save check นะครับ มี hidden ตัวหนึ่งก็คือ CSRF ตัวนั้นนะก็คือ hidden ตรงนี้นะ แล้วก็มี input เห็นไหมฮะ มี input ตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็มี radio อยู่ 2 ตัว radio 2 ตัวนี้นะครับ กด submit นะฮะ มันก็ทำการ save database แล้วก็เอา list database ทั้งหมดมาโชว์นะก็เห็นว่าวิชานี้ก็จะโผล่มา www นะฮะอันนี้คือการดึง database นะครับ ดึง database ใช้คำสั่งที่ชื่อว่า db table get เห็นไหมฮะ เอาชื่อ table มาแล้วก็ใส่คำสั่ง get เข้าไป ก็จะได้ array ตัวหนึ่งเอา array นี้ไปวน loop นะครับ ไปวน loop ในตัว show check ตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็น blade เป็นคำสั่งของ blade นะครับ ก็คือใช้ at for each แล้วก็อย่าลืม end นะฮะแล้วก็ใส่ตัว list ที่เราต้องการเข้าไปนะครับ ก็จะได้สิ่งที่ user ต้องการตามนี้เลยนะฮะ เราก็สามารถทำให้ process ที่เราดีไซน์ไว้จบลงนะครับ ง่ายไหม 5 นาทีนะครับ ก็เทคนิคก็คือ มาไล่ดูนะ อาจารย์พิมพ์อะไรบ้าง มาไล่ดูนะฮะ แล้วก็pause ไว้โอเคไหม Pause ไว้นะครับ ค่อยๆค่อยๆดูนะฮะก็ pause ไว้ นะครับ ตามนี้นะฮะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอโทษด้วยที่ วิดีโอไม่ work นะครับ แต่ว่าก็เราก็แก้ด้วยการ รีวิว code ตามนี้ได้แน่นอนนะครับ ขอบคุณนักศึกษาทุกท่านครับ